ประเด็นเป็นข่าวข่าวแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามในเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการดิจิทัลค่ะ คุณผู้ชมคะเงิน 10,000 บาทที่ผ่านมาต้องบอกเลยนะคะว่าส่งผลกระทบนะคะกับเศรษฐกิจในด้านที่ดี
ครับ
แล้วก็เกิดแรงหมุนมากยิ่งขึ้นนะคะ รัฐบาลได้มีการขับเคลื่อนนโยบายดิจิทัลส่งผลให้เศรษฐกิจดิจิทัลณตอนนี้เติบโตสูงกว่าเศรษฐกิจโดยรวมกว่า 2 เท่าในปี 2567 ค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะให้ความสำคัญกับการลงทุนด้านดิจิทัล รวมไปถึงการเร่งให้รัฐบาลผลักดันภาครัฐ สู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลค่ะ โดยนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้เผยแพร่ตัวเลขเศรษฐกิจดิจิทัล ปี 2567 พบว่าเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะได้ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย โดยบอร์ดดิจิทัล GDP ประมาณการขยายตัว 5.7 คิดเป็น 2.2 เท่าของ GDP โดยรวมที่ขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 2.6 ในการค้าต่างประเทศ คาดว่าการส่งออกสินค้าและก็บริการดิจิทัลจะขยายตัวร้อยละ 17.2 คิดเป็น 2.8 เท่าของการส่งออกสินค้าและบริการ โดยรวมที่ขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 6.1 โดยรัฐบาลก็มีการเร่งผลักดันค่ะ รวมไปถึงส่งเสริมนะคะการลงทุนในเรื่องของ Cloud Service แล้วก็ Data Center ตลอดจนการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับด้านดิจิทัลค่ะ
ซึ่งก็เชื่อว่านะครับจะส่งผลให้เศรษฐกิจดิจิทัลนะครับขยายตัวอย่างดีครับในปี 2567 แล้วก็สูงกว่าเศรษฐกิจโดยรวมนะครับกว่า 2 เท่านะครับในปี 2567 ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศครับด้านดิจิทัลครับก็ขยายตัวร้อยละ 5.71 ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้านะครับที่ขยายตัวเพียงร้อยละ 2.75 ตามการขยายตัวของการผลิตนะครับในทุกหมวดอุตสาหกรรมโดยอุตสาหกรรมครับที่ขยายตัวสูงสุด 2 อันดับแรกนะครับก็ได้แก่อุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์แล้วก็อุตสาหกรรมนะครับในเรื่องของโทรคมนาคม ซึ่งในปี 2568 และ 2569 การลงทุนด้านดิจิทัลภาคเอกชนนะครับก็จะเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับแล้วก็เศรษฐกิจโดยรวมอย่างมีนัยสำคัญครับ